วันนี้นะครับ วันที่ 3 เมษายน 2564 วันนี้เราจะมาปลูกต้นตาลกันนะครับ รอบเขื่อนป่าสักบริเวณหน้าวัดเขาพระนะครับ ไว้ให้ลูกให้หลานได้เก็บกิน ได้อยู่ร่มเวลาตกเบ็ดตกปลานะครับ เป็นทิวทัศน์อันสวยงาม มา มา ตาลเอามาจากโรงเรียนวัดตอยางนะครับ นั่นล่ะ อ่ะ ต้นหนึ่ง ปลูกแบบง่ายๆ นี่ละ โยนไปเลย โดยธรรมชาติปลูก เอาให้ใหญ่ให้โต ละ ต่อไปอีก 10 ปี 20 ปีข้างหน้า ไง เป็นวิว
ผู้ปลูกตายเบิดแล้วเนี่ย
มา เวลาเขาถามหาผู้ใดก็สิบอกว่า อันพ่อใหญ่โลดเป็นผู้มาปลูก ปลูกไว้ โอ้โห ใช่ละ มันห่างโพด เดี๋ยวมันขึ้นยาก เอาไว้อันไหนเนาะ เอา โอ้ สูงโพดบ่ได้หรอกตัวนั้น ตัวนี้มาจากวัดมะนาวหวานเลยเนี่ย ว่านี่นะ ของวัดเด้อ บักตาลน่ะ มาฮอดวัดที่สามนี่วัดเขาพระ เอากล่องกระดาษเข้าไปนี่เราไว้ผู้ใดเขามาเก็บเอา ผู้ใดเขาเก็บของเก่าขาย